สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูที่ อีกแปลงหนึ่งนะฮะที่ซื้อไว้ จาก อันนี้ที่ปลูกบ้านแล้วนะครับ แปลงนี้ แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงนะครับ เราซื้อไว้มันไม่ติดกันนะครับ อันนี้ก็ ซื้อไว้นะครับ แต่โปรเจกต์เนี่ย กำลังคิดว่าอยากทำเป็นเหมือนร้านเล็กๆนะครับ เป็นร้านต้นไม้ อันนี้1งานนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็น วิวภูเขานะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมคิดไว้แต่ว่าตอนนี้ต้องเก็บตังค์ก่อน อันนี้น่าจะใช้งบอยู่ประมาณสัก เกือบล้านเหมือนกันนะครับ ข้าวไม่ทำน้อง อันนี้ลูกๆนะฮะ ลูกๆก็รุ่นพี่ก็แกล้งรุ่นน้อง อันนี้คือตอนนี้มีปลูกพวกดอกไม้ไว้นะ มีกล้วยนะครับ แล้วก็มีต้นไม้เดิมของมันเป็นต้นไอ้ อันนี้อะไรอะสะเดานะต้นสะเดา นะเป็นต้นสะเดา เนี่ยครับ จะเห็นวิวแบบนี้นะ ก็ทำเป็นร้าน ต้นไม้นะครับ แล้วก็ เป็นเหมือน co-working space อะอยากให้คนทำงานมานั่งทำงานได้ แล้วก็มีน้ำมีข้าวกินได้ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นความเป็นแบบฝันไว้แบบนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ย อันนี้มันยังไม่มีตังค์ทำนะครับ ก็พามาดู ไอ้ ผลผลิตก่อนเนาะว่าเราปลูกอะไร อันนี้ปลูกฟักทองไว้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฟักทอง อันนี้รกนิดหนึ่งนะ ก่อนเห็นอยู่แถวนี้ลูกหนึ่ง โอเคนี่ไงครับ อันนี้ โอเคฟักทองของเรานะโอ้โตมากนะโตนะฮะ โตมาก เท่าที่นับได้ประมาณสัก10ลูกนะครับ โอเค ลูกก็จะวุ่นวายนิดนึง มีแถวนี้ไหม อันนี้อีกลูกหนึ่งครับ โอ้ มันใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม เพื่อนๆ มันใหญ่จริงๆ โอเค แต่มันแอบอยู่นะมองไม่เห็นนะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นวิวเนาะ โอเคมัน แบบ น่าซื้อมากนะครับตรงนี้ก็เลย แบบลงทุนซื้อเลยแต่ว่าเดี๋ยวส่วนโปรเจกต์ตรงนั้นน่ะ ก็คิดว่าสักประมาณปีหน้าเนาะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่า จะสามารถทำได้แค่ไหนเนาะ เนี่ยกะวางแบบ ร้านไว้อยู่ตรงประมาณช่วงนี้นะครับ แล้วก็ ให้มันเป็นลักษณะเหมือนร้านแบบต้นไม้อะนะครับแล้วก็เป็นโล่งๆนะครับ แล้วก็น่าจะพักคือผมมองว่าจะทำเป็นห้องพัก แต่เราพักเองนะไม่ได้ให้ลูกค้าพักนะครับก็คือเป็นบ้านเนี่ยแหละเล็กๆนะครับ มีสักหนึ่งห้องนอนเนาะ ให้แบบอยู่ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ แชร์ความฝันกันแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายด้วย ชิบะ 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 ชิบะ